กระตุ้นสมองยังไงให้ fresh ขึ้นทันที และนี่คือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสมองครับ เคยรู้สึกไหมสมองเหมือนดับ คิดอะไรไม่ออกทั้งที่นอนเต็ม แปด ชั่วโมง แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่แค่ทำไม่กี่วิสมองจะตื่นพุ่งเหมือนกดปุ่ม on ใครที่ตื่นเช้ามาเหม่อทั้งวันสมองเบลอเหมือนจะแฮงก์ทั้งที่ไม่ได้ดื่ม แถมกาแฟแก้วแรกในตอนเช้าก็เอาไม่อยู่ ลองจ้องจอ ห้า นาทีความคิดก็หลุด นี่อาจไม่ใช่แค่ความขี้เกียจ แต่มันอาจเป็นเพราะสมองเรายังไม่ตื่น สมองของเรามีระบบที่ชื่อว่า Reticular Activating System มันคือตัวเปิดเครื่องความตื่นตัวให้สมอง ถ้า อาร์ เอ เอส ยังไม่ทำงานเต็มที่ เราจะรู้สึกง่วง หงุดหงิด คิดช้า ความจำแย่ แต่ที่น่าตกใจคือ อาร์ เอ เอส ไม่ตอบสนองต่อคาเฟอีนได้เสมอไป โดยเฉพาะคนที่ติดกาแฟจนดื้อยา และการนั่งอยู่เฉยๆ ก็จะยิ่งกด อาร์ เอ เอส ให้ช้าลงกว่าเดิม นักวิจัยจากสแตนฟอร์ดพบว่าแค่กระตุ้นผิวหนังกับลมหายใจ ก็สามารถเปิดสวิตช์สมองได้ทันที เพราะสมองส่วน อาร์ เอ เอส มันตอบสนองต่อแรงสัมผัส และการเปลี่ยนจังหวะการหายใจโดยตรงครับ และนี่คือ solution ครับ หนึ่ง ใช้เทคนิค cold stimulus ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัด หรือนวดหลังคอแรงๆ ห้า วินาที มันจะช่วยกระตุ้นเส้นประสาทเวกัสและ trigeminal ทำให้สมองเราตื่นตัวเหมือนได้กด reset ข้อ สอง ครับ ใช้กล้ามเนื้อที่ใหญ่ กระโดดตบ สิบ ที หรือแกว่งแขนเร็วๆ สิบห้า วินาที เมื่อกล้ามเนื้อทำงาน สมองก็จะหลั่งนอร์อะดรีนาลีน เพิ่มการโฟกัสทันที ข้อที่ สาม ครับ ใช้เทคนิค box breathing หายใจเข้า สี่ วิ กลั้นหายใจ สี่ วิ ปล่อยลมหายใจ สี่ วิ และก็หยุดอีก สี่ วิครับ แค่นี้ อาร์ เอ เอส ก็จะปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่สมาธิแบบตื่นตัวได้ทันที แชร์เทคนิคนี้ไปให้คนที่สมองล้าเรื้อรังดูครับ หรือถ้าเพื่อนๆเคยลองวิธีไหนแล้ว work ที่สุด คอมเมนต์มาหน่อยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นครับ